ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 25 กันยายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเป็นเกมเพลย์ออฟเกมที่ 2 ครับระหว่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ ยังคงเปิดบ้านดวลกับแอตแลนตาดรีมครับโดยผลการแข่งขันในเกมแรกครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับ 83-69 ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับฝั่งนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับเป็นฟอร์เวิร์ดอย่างเลนเน่ไฟบิชครับ 21 แต้ม 1 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยเบนนาสจวต 20 แต้ม 11 รีบาวด์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลครับส่วนสาวสวยอย่างซาบิน่าโยเนสกู 17 แต้มกับ 5 รีบาวด์แล้วก็มี 5 แอสซิสต์สุดท้ายลิเบอร์ตี้เอาชนะไปได้อย่างสวยงามนำแบบม้วนเดียวจบครับ ส่วนผู้แพ้อย่างแอตแลนตาดรีมครับทีมเยือนนะฮะเดอะแบกอย่างเรียนฮาวเวิร์ดครับวันนั้นทำสกอร์ได้แค่ 14 แต้มกับ 6 รีบาวด์เท่านั้น ส่วนเซนเตอร์ตัวแกร่งของทีมอย่างทีน่าชาลส์ก็มี 12 แต้ม 7 รีบาวด์อลิชาเกรย์ครับช่วยเสริมไปอีก 9 แต้ม 5 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับที่จะทำให้ทีมต่อกรกับทีมแกร่งอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ได้ครับก็แพ้กลับออกมาแบบค่อนข้างขาดลอยครับแพ้ไปถึง 14 แต้มไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ยังคงส่งพอยต์การ์ดตัวเก่าคอตนี่วานเดอร์สลูทลงมาดวลกับจอร์ดินแคนาดาแน่นอนครับตำแหน่งนี้วานเดอร์สลูทถือว่าดูดีกว่า ไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดฝั่งเจ้าบ้านครับยังคงใช้สาวสวยแชมป์3คะแนนอย่างซาบิน่าโยเนสกูครับดวลกับอลิชาเกรย์ครับแน่นอนครับตำแหน่งนี้โยเนสกูก็ถือว่าดูดีกว่า ไปกันต่อที่ small forward ครับเบนิจาลานี่ยืนประจำการดวลกับเดอะแบกของทางด้านแอตแลนตาดรีมอย่างเรียนฮาวเวิร์ดส่วนตัวมองว่าเรียนฮาวเวิร์ดสู้ได้ครับดูดีกว่าเล็กน้อย โดยผู้เล่นชุดวงในครับ power forward นะฮะสำหรับทางด้านเบรนนาสจวตครับยืนประจำการดวลกับนัสฮิลมอนตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่านิวยอร์กลิเบอร์ตี้กินขาดจริงๆครับระดับ MVP Final อย่างเบรนนาสจวตถือว่าแข็งแกร่งกว่าเยอะ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้ยังคงเป็นเจนเควลโจนส์ครับดวลกับทีน่าชาลส์ครับเรื่องของการรีบาวด์ใต้แป้นและการเล่นเกมรับผมมองว่าสูสีครับแต่ความดุดันก็ยังชอบโจนส์มากกว่า เอาละฮะไปดูชมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งเจ้าบ้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ประกอบไปด้วยคอตนี่วันเดอร์สลูซาบีนาโยเนสกูเบเนจาลานีเบรนนาสจวตและจอห์นควิลโจนส์ ส่วนทีมเยือนครับแอตแลนตาดรีมประกอบไปด้วยจอร์ดินแคนาดา อลิชาเกรย์ เรียนฮาวเวิร์ด นัสฮิลมอน และทีน่าชาลส์ โดยเจ้าบ้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับผลงานในฤดูกาลปกติชนะ 32 แพ้ 8 ครับส่วนแอตแลนตาดรีมครับชนะ 15 แพ้ 25 และการพบกันครั้งหลังสุดนะฮะก็คือในเกมที่แล้วครับชัยชนะก็ตกเป็นของลิเบอร์ตี้แบบขาดลอยด้วยครับ จับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับเบรนนาสจวตครับ 20.4 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 46%ถือว่าเป็น power forward ที่เล่นดีมากครับสำหรับเบรนนาสจวตดวลกับเรียนฮาวเวิร์ดครับแม่ทัพของแอตแลนตาดรีมเพียงหนึ่งเดียวครับเดอะแบกของทีม 17.2 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 37% ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นบาสที่ค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับเกรดบาสของนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ค่อนข้างจะดูดีกว่าแอตแลนตาดรีมครับก็ต้องดูว่าโค้ชของดรีมจะแก้เกมมายังไงครับแต่ด้วยความสามารถเฉพาะตัวนะฮะและผู้เล่นของทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เจ้าบ้านครับดูระดับ world class มากกว่าครับยังไงก็ต้องชนะขาดอีกหนึ่งเกมครับในบ้านวันนี้ต้องเก็บชัยไว้ก่อน ยังคงเลือกนิวยอร์กลิเบอร์ตี้วันนี้ชนะเกิน 12 แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ